ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็เป็น อี พี สิบสอง นะครับ อี พี สิบสอง แล้วก็เป็นการเดินทางวันที่สี่ ของการมาท่องเที่ยวประเทศลาวนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่วังเวียงนะครับ ก็คือวันในวันนี้ก็ จะมาเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ มาเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถเที่ยวชม ในพื้นที่วังเวียงนะครับ ว่า ในวังเวียงนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ใน อี พี นี้ก็ ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนกับว่าเราแบบสำรวจดูนะครับสำรวจดูว่าในวังเวียงนี้นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ เราก็วางเพื่อเอ่อเราก็ จะทำการวางแผนนะครับ วางแผนว่าเราจะ ไปท่องเที่ยวในจุดไหนของวังเวียงนะครับ ก็ใน
สนามบินแล้วเครื่องบินที่ไหนมาลงได้เนี่ย
ใน วิดีโอนี้นะครับสั้นก็ไม่ได้ยาวนะครับ ก็พาหาสำรวจสถานที่ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์ แล้วนะครับ เช่าเสร็จแล้วก็เราก็ต้องเอารถไปเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็หาแผนหาข้อมูลนะครับ แล้วก็หา
สนามบิน
สำรวจนะครับว่าในวังเวียงนี้มีอะไรน่าน่าน่าสนใจน่าเที่ยวบ้างนะครับ
วอร์ดหนึ่งสองตาย
ก็ในวิดีโอนี้นะครับก็ ในเบื้องต้นนะครับ ก็ มีไม่มากนะครับ แค่หาดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็หาดู ชมนะครับ ชมพื้นที่วังเวียงนะครับ ในเรื่องของการเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เช่ามอเตอร์ไซค์นี้จะอยู่ในราคาที่เราเช่าอยู่นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น กีบนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันรถนะครับ เราต้องไปเอาไปเติมเองนะครับ
ว่าว่า
ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็สำรวจดูว่า
บอกแค่นี้
ในวังเวียงนี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
ไอ้เราเยอะ
แต่ในเบื้องต้นนะครับ ก็เราก็จะไปเที่ยวชมนะครับไปเที่ยวแล้วก็ไปเติม
เที่ยวดีกว่า เหนื่อยเนาะ
เอาละของฝากเวียงจันทน์ไปไหน
เติม เน็ตมือถือนะครับ
เวียงจันทน์เรียบร้อย
ก็คือที่เราไปหาก็คือหา
สุดแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าตลาด
ถึงแล้วครับ ตลาดเช้าไปทางไหนครับ
ตลาด ตลาดเช้านะครับ
ตลาดเช้า
ตลาดเช้า แล้วก็เป็นตลาด
ตลาดเช้า
ขายของทั่วๆไปนะครับอย่าง
ไปนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายไป
อย่างเช่นตลาดลักษณะของตลาดก็คือคล้ายเป็นแบบ ตลาด ตลาดสดแล้วก็
ตลาดเช้าเราเบิ่งมาไกลไหว
กับ ตลาดที่ขายของทั่วๆไปนะครับ
บอก
ไอ้จำเอ้ย vivo แล้วก็ Apple
ก็อันดับแรกนะครับก็คือเราก็ต้องหาในส่วนของถุงมือนะครับ
โลโก้ ฮัลโหล ฮัลโหลลงมาอีกแล้ว
เอาแล้ว
สับสนเลยเส้นทางเอาเลยมาจะสวนมายังไงวะเลย
แล้วก็หน้าตอนนี้นะครับหน้าตอนที่เราไปนี่คือว่าอากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยต้องหาถุงมือมาใส่เวลาขับรถนะครับ ก็ระหว่างระหว่างที่จะหาซื้อถุงมือแล้วก็จะไปตลาดตลาดเช้านะครับ ก็ก็แวะถามนะครับ แวะถาม เอ่อ แวะแวะถามพี่น้องในพื้นที่เป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็นะครับเราก็เช่ารถแล้วก็นะครับ ผมก็เป็นคนซ้อนนะครับ แล้วก็ขับกันมาสองคนนะครับ
ผมเศร้า
จริงๆแล้วเรามากันอยู่มากันห้าคนนะครับ แต่ว่า
เราปล่อยตรงนี้
พี่พี่อีกสองอีกสามคนก็เขาก็ไปเที่ยวของเขานะครับ แต่เราก็เราสองเราสองคนก็เออไปไปเช่ารถมาก็ก็ไปด้วยกันนะครับ
แล้วนะครับ
ก็เรื่องในเรื่องของการเช่ารถก็ถ้าสองคนก็ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ประมาณสัก เท่าไหร่นะ
ตลาดเช้าเช้า
ประมาณสัก ร้อยกว่าหรือสองร้อยกว่านะครับ
เรา
ในในในส่วนของราคาค่าเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ
มีเก้าหมื่นกับอะไรออกมาอย่างห้าหมื่น
นี่นะครับก็บรรยากาศในส่วนของวังเวียงนะครับ ก็คืออื
เก้าหมื่นหกหมื่น รถอ่ะรถอ่ะ
มในส่วนของ
รถเก้าหมื่น
บรรยากาศนะครับในส่วนของพื้นที่วังเวียงนะครับ
แล้วก็มีเก้าหมื่นหกห้าหมื่นอย่างมาอ๋อ ตลาดเช้าอยู่นี่
นอกจากในตัวเมืองแล้วนะครับก็
ไปไหนนี่ ตลาดเช้าอย่างอ๋อ
โดยโดยรอบๆเมืองก็ในส่วนของ บรรยากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็น ตามภาพเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่ ตลาดสดแล้วนะครับ ตลาดเช้านะครับ ก็เราก็ไม่ได้เดินตลาดเช้านะครับ เราแค่มาเอ่อมาแบบ อันดับแรกคือเราก็แค่มาหาซื้อถุงมือนะครับ กับมาเติมซิมเน็ตนะครับ
ทีละหมื่นนะ
เออ
อ่ะคนละหมื่นแล้วนะ
เออเบอร์อย่าง
ตลาดเช้าวังเวียงนะครับ
งั้นเดี๋ยวเขาเช็คให้
เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาไปชมนิด
ฮะ
สามหมื่น
หน่อยนะครับ
ใช่ใช่สาม
มีมีใช่ไหม
ก็คือมันก็
เท่าไหร่สิบพัน
นะครับ มันก็คล้ายๆบ้านเรานี่แหละครับ
เอาสองอัน
ทุกอย่างก็คือนะครับเอ่อเมืองลาวเมืองไทยก็กับวิถีชีวิต ก็คล้ายๆกันนะครับเหมือนถ้าว่าไปเหมือนเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ
ต้องถุงมือก่อนห้อนขนาดไหน
นี่นะครับก็มา มาเติม มาเติมเน็ตก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่ากลัวว่าถ้ามีอะไร เร่งด่วนเราก็เราก็จะได้ติดต่อหากันได้นะครับ ก็เติมเน็ตเสร็จเติมเน็ตเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเดินตลาดนะครับ ก็คือที่เราเรียกว่าตลาดเช้านะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นตลาด ตลาดขายของขายของทั่วๆไปนะครับ มีมีทั้งตลาดสดนะครับ แล้วก็ มีทั้งขายของ เอ่อ เบตเตอร์เลตนะครับ ก็คือขายทุกอย่างนะครับ ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขาย เอ่อทุกอย่างนะครับที่ที่ที่ใช้นะครับ ที่ใช้ที่กินแล้วพวกนี้ครับก็คือมีขายทุกอย่างนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็นะครับก็มาเที่ยวชม บรรยากาศในส่วนของ วังเวียงนะครับ นี่นะครับก็วิถีชีวิตการค้าขายก็คล้ายๆกับบ้านเราเลยนะครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรมากนะครับ
นี่นี่นี่ชมพูชมพู
อ๋อนี่เหรอ สีอื่นไม่มี
ก็วิดีโอนี้ก็
นี่สีครับ
อืม เอามาให้ชม
ก็
เอามาให้ชมว่า
เอาโทรศัพท์ก่อน
มาให้ชมนะครับว่า
ฮัลโหล
บ้านเรากับที่ประเทศลาวนะครับว่ามีความแตกต่างยังไงยัง
ที่แบบซื้อมาเนี่ยนะ
เอาบอก
ไงบ้างนะครับ
ไปแดงให้บอก
เออ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ
นะ
ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ
ซื้อมาเสร็จแล้วมาที่เบอร์อยู่ในห้อง
แต่ว่ามันเป็นเก้าสิบเก้าเลยนะทองแต่แปลงบ้านเฮานะ
แต่นี่
ห้างทองเป็นอี้นะ
น้ำหนักดีเหลือนะเอ้ย เนื้อทองเยอะกว่า
ตอนนี้ก็เราก็ได้ถุงมือแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับจำเป็นต้องมีถุงมือนะครับ ถ้าไม่มีถุงมือนี่คือบอกว่าแบบ
ซื้อทีนึง
มันร้อน
น่ากีบขนาดเลยอ่ะ
นะช่วงที่เราไปก็คือมันเป็นหน้าฝนก็จริงครับแต่ว่าอากาศก็ร้อนพอสมควรเลยนะครับ
นี่บอกโอนเหรอเออ อย่างนั้น ก็อย่างน้ำเต้าอ่ะเนาะอืม
นี่นะครับก็เดินก็ขับรถนะครับก็ขับรถชมระหว่างทางนะครับ
โอ้ย โหแต่บอกโหแต่มันแก่บ่ได้อ่ะ
อันนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ที่เราที่เรามาอยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือมันก็
เยี่ยมดีเนาะ อืม
เอ่
โอ้ยสะบัดได้ดิ
อเป็นถนนถนนเส้นหลักนะครับ
ได้
ในส่วนในส่วนของการค้าขายเราเอ่อข้างทางนะครับ ก็คือเหมือนบ้านเรานะครับ ก็คือมีเปิดท้ายขายของอะไรประมาณนะครับ ก็คือแบบเดียวกันเลยครับแบบเดียวกันเลย
กระทางนี่ มอยโอ้ เพิ่นเขียนว่ามอยอย่างพวกเรือ
นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ
น้ำเดียว
ก็มีเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาก็อยู่แถวๆนี้ครับแล้วเขาก็โทรมาแล้วก็มาหาเขานะครับ ก็คือตอนนี้เราก็ได้สำรวจในพื้นที่ของวังเวียงได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ก็รวมๆนะครับ ก็คือที่เราด
ก็เช่าด้วยไปตลาดเช้าก็ตามไปตลาดูเช้าพวกอ่ะ
แล้วน่าสนใจจริงๆ ก็คือน่าจะเป็น
เอาตลาดเช้าไงก็ถามเขาไปเขาตลาดเช้าถึงตลาดเช้าเลย
ผาหนามทรายนะครับ
ตลาดเช้าบ้านไหน
ก็คือข้างหน้านี้นะครับผานี้นะครับที่เดินไป
ตลาดเช้าอย่า
เอ้ยที่ต้องเดินขึ้นแล้วก็ไปเช็คอิน หรือว่าไปถ่ายรูปบนยอดดอยนะครับ
เอาจนน้ำมันเหลือน้อยเดียวก็
ก็คือกิจกรรมนะครับ กิจกรรมของวังเวียงนี่มีให้ท่องเที่ยวหลายแบบนะครับ ก็คือมีนั่งเรือนะครับ มีนี่ครับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
จะซอยตรงสุดแล้วก็คือ่เลี้ยว
เอ อพาย
เอ่อฝั่งซ้ายมือนิดนึง
พายเรือนะครับ ก็คือตามลำน้ำลำน้ำนี่นะครับ
เอา
ในส่วนของวังเวียงนะครับ ดูโดยดูรวมๆแล้วนะครับ ก็ดูแบบ ในส่วนในส่วนของน้ำนะครับ ดูแล้วอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ดูน้ำนะครับ น้ำแบบน้ำใสสะอาดนะครับ นี่คือน้ำน้ำขนาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าดูแล้วมันสะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็น่าเล่นน้ำมากเลยนะครับ นี่ครับ วังเวียงนี่เป็น เมืองที่แบบว่า มันมีเที่ยวแบบ เอ่อหลากหลายแล้วก็ เที่ยวสไตล์แบบ adventure ก็มีนะครับ อย่างเช่นเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่านะ ที่มัน ลอยตัวกับเชือกสลิงนะครับเอ่อแล้วก็ตามต้นไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการขับเอ่อการเช่ารถนะครับแล้วก็ขับ เล่นนะครับเอ่อ อืมมันเป็นเหมือนรถยนต์รถไต่ขาวนะครับเอ่อ ก็คือเห็นเห็นมีหลายแบบนะครับแต่ก็จะเป็นยังไงก็คือ เดี๋ยวยังไงยังไงนะครับใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพาไปเที่ยวชมเอ่อผาน้ำทรายนะครับ
นู่น
ก็ในวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาดูมาชมว่าเออ เอ่อวังเวียงนะครับเอ่อมีพื้นที่กว้างกว้างเอ่อกว้างขวางมากแค่ไหนนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับในวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคืออยากจะต่อเอ่อต่อไปเลยนะครับต่อจาก วิดีโอที่วิดีโอหน้าก็คืออยากจะต่อจากวิดีโอนี้ไปเลยนะครับแบบเอออยากจะให้มันเป็นในคลิปเดียวนะครับแต่ว่ากลัวว่ามันจะยาวเกินไปนะครับก็เลยผมก็เลยเออตัดสินใจว่า ตัดมาเป็นสองเอ่อสอง อี พี เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะยาวมากเกินไปนะครับ นะครับในส่วนของแม่แม่น้ำนะครับคือสามารถเช่าเรือนะครับเช่าเรือแล้วก็นั่งเรือไปท่องเที่ยว ล่องเรือขึ้นไปลงไปได้นะครับนี่ครับ เอ่อ น้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะครับแล้วก็น้ำก็สะอาดน้ำใสนะครับคือก็บอกว่าน่าน่าเที่ยวนะครับน่าเที่ยว
โอ้โอ้
ก็ตอนนี้นะครับช่วงเช้านะครับช่วงเช้าเราก็ยังไม่ได้กินข้าวเนาะเราก็เลยมาหาอะไรกินนะครับ
มาสั่ง
ก็เมนูอาหารร้านนี้แต่เออเนาะผมก็ลืมผมก็ลืมถ่ายเอ่อตรงป้ายชื่อร้านเนาะ ก็ในวังเวียงนะครับมีอยู่ร้านหนึ่งนะครับก็คงต้องใช้คำว่าสังเกตเอานะครับมันจะมีร้านหนึ่งก็คือเปิด
คะน้าหมูกรอบ
เอ่อน่าจะเปิดทั้งวันนะครับแล้วก็มีมีร้านนี้ครับ
ดาว
คะน้าหมูกรอบหนึ่งนะ
ก็คือมันจะเป็นแบบขายแบบอาหารตามสั่งนะครับ ก็เห็นเป็นเป็นจุดเด่นนะครับจุดเด่นแล้วก็คือมันก็เลยเข้ามานะเข้ามาแล้วก็มาสั่งกินนะครับ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
ก็ถ้ากินข้าวที่นี่เสร็จแล้วนะครับก็คือเราก็มีแผนการว่ากันว่า เอ่อ จะขับรถนะครับแล้วก็ไป ไปหา ที่ซื้อตั๋วแล้วก็เพื่อที่ว่าจะเดินทางไป วังเวียงเอ้ยไป เวียงจันทน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อ๋อเป็นเหมือนรถประจำทางอะนะ
ก็คือที่วังเวียงนี้นะครับ ในส่วนในส่วนของรถตู้นะครับรถตู้ที่จะไปเวียงจันทน์นี่นะครับ
นี่เลยนี่เลย
ก็จะอยู่ติดกับสนามบินเก่าของ เอ่อเมืองวังเวียงนะครับก็คือจะเป็นรถตู้แบบนี้นะครับ
เห็นมาด้วยใครจะ
อ่านี่นะครับตอนนี้คือเราก็มาถึงที่ซื้อ
เก็บ เมเก็บ
ถามว่าเหรอ
ที่ที่ขึ้นรถนะครับแล้วก็ซื้อตั๋วรถตู้นะครับ
คูณสอง
ในส่วนของค่ารถตู้นะครับจากวังเวียงนะครับไป เวียงจันทน์นะครับ ก็คือค่ารถตู้จะตกอยู่คนละหนึ่งแสนกีบนะครับ คนละหนึ่งแสนกีบนะครับรถตู้นะครับจาก วังเวียงไป เวียงจันทน์นะครับ
เขาคนนี้เหรอ
ก็ในวิดีโอนี้นะครับก็ จะมาจบอยู่ตรงการการติดต่อแล้วก็หาข้อมูลในการซื้อตั๋ว
สี่โมงเย็นรอบสุดท้ายอะครับ
เพื่อที่จะไปเวียงจันทน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกทุกท่านนะครับ
อ๋อโอเคสี่โมงเย็นที่สุดท้าย สองสามทุ่ม
ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
โอเค สี่โมงเย็น
ที่เข้ามาติดติดตามรับชมนะครับ
หลัง หลังสี่โมงว่ะ
แล้วไว้พบกันใหม่ในอี
สี่โมงนี่คือยาวเลย
พี หน้านะครับ ใน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป
อ๋อ
เที่ยวพาไปเดิน
แล้วขอเบอร์โทร
ผาหนำทรายนะครับ ที่มี
เจ๊
จุดชมวิว แล้วก็เป็นแบบ
หน่อย
แลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งของวังเวียงนะก็คือเป็นแบบมีจะมีรถเครื่องอยู่บนบนบนเขานะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมใน อี พี หน้านะครับ ผมก็จะไปรีวิวการเดินไปเที่ยวชม ผาหนำทราย ที่มีคนไปเช็คอินกันเยอะๆนะครับ ผมจะไปรีวิวให้อย่างละเอียดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วคอยติดตามชมกันนะครับใน อี พี หน้านะครับ
เจมอเจมอโอเค
แล้วก็เรามาน่าจะเป็นได้พันหนึ่ง
นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ใน
เกี่ยวเขามาจะมองจะมอง
วิดีโอหน้านะครับ ใน อี พี หน้านะครับ
ก็หลังสี่โมงอ่ะจัดเลย
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไปเลย